เกี่ยวกับที่หนูแลกกันเนาะ ขอบคุณครับด้วยลูก
โอเคเปิดประเดิมชิ้นแรกให้กับเรานะต้องขอขอบพระคุณท่านนายกเป็นอย่างสูงที่วันนี้สละเวลานะคะมาเป็นประธานในพิธีให้กับเรานะคะ ไหน วันนี้ชุดการแสดงของใคร มีมากกว่าหนึ่งชุดบ้าง <laughs> ปอครูเองอะเยอะนะคะน้องป.1มีกี่ชุดคะ จริงเหรอ จริงไหมเนี่ยเอา พี่ป.6มี2ชุดน้องป.1มี2ชุดป.2มีกี่ชุดคะป.3มีเท่าไหร่ป.4อ๋อป.4มี10คนป.5ดูสิว่าพี่กับน้องใครจะสนุกกว่ากันน้องอนุบาลพร้อมเต้นไหมคะ พร้อมไหมคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกิจกรรมวัน ขึ้นปีใหม่และวันเด็กแห่งชาติโดย